พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำมัฟฟินนะครับรับประทานเป็นอาหารเช้าก็ได้ หรือว่ารับประทานเวลาที่เราหิวๆอยากให้อิ่มท้องก็ได้นะครับข้อดีของมัฟฟินสูตรนี้ก็คือว่าเขามีรสชาติที่สดชื่นจากผลไม้เมืองร้อนหรือ tropical fruit นั่นเองครับและเมนูนี้ก็คือ Tropical Fruit Muffin ครับเราเตรียมถาดอบไว้นะครับจะเป็นถาดอบเหมือนคัพเค้กถาดอบมัฟฟิน 12 หลุมนะครับแล้วก็เพื่อความง่ายนะครับเราก็รองกระดาษไว้ถ้าเพื่อนๆไม่รองกระดาษก็ฉีดสเปรย์น้ำมันลงบนถาดนะครับสำหรับเตาอบนะครับเราจะใช้ไฟอยู่ที่190 องศาโปรแกรมไฟล่างไฟบนนะครับสำหรับมัฟฟินสูตรนี้นะครับนอกจากจะอัดแน่นด้วยรสชาติของผลไม้แล้วนะครับเรายังมีหน้าของ streusel นะครับซึ่งจะเป็นเหมือนเกล็ดเป็น crumble นะครับคุกกี้อยู่ด้านบนด้วยในส่วนของ streusel นะครับเครื่องที่มีก็ได้แก่แป้งสาลีอเนกประสงค์ มะพร้าวนะครับเป็นมะพร้าวอบแห้งน้ำตาลทรายและก็เนยเราใช้เนยเย็นครับแค่4อย่างเท่านั้นเองครับใส่เนยนะครับลงในชามผสมตามด้วยแป้งสาลีมะพร้าวอบแห้งน้ำตาลทราย เราใช้ที่สับแป้งนะครับหรือ pastry cutter นะครับกดเนยนะครับสับส่วนผสมไปเรื่อยๆนะครับจนเขามีลักษณะเป็นเหมือนเกล็ดเล็กๆนะครับเป็นลักษณะเหมือนคุกกี้ crumble นะครับป่นๆแบบนี้แล้วเราก็นำไปพักในตู้เย็นครับในการทำตัวมัฟฟินนะครับเราต้องการชาม2ใบชามใบใหญ่นะครับเราใส่ส่วนประกอบของแห้งลงไปทั้งหมดนะครับแล้วก็ใช้ตะกร้อเนี่ยคนง่ายๆอย่างสูตรนี้นะครับก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์มีน้ำตาลนะครับผงฟู เบกกิ้งโซดาแล้วก็เกลือเท่านี้เองครับของแห้งทั้งหมดนะครับเราคนเข้าด้วยกันในอีกชามผสมนะครับเราก็จะผสมส่วนประกอบที่เป็นของเหลวนะครับซึ่งได้แก่ไข่ไก่นะครับวานิลาน้ำสะอาดเนยละลายรวมถึง ส่วนประกอบที่ให้รสชาติของผลไม้รวมได้ดีที่สุดในวันนี้นะครับนี่ครับน้ำรสผลไม้รวมชนิดเข้มข้นของซันควิกครับการที่เราใช้น้ำผลไม้เข้มข้นเนี่ยครับข้อดีก็คือว่าเราสามารถเจือจางได้ตามความชอบของเราเลยนะครับขวดเดียวจบเลยได้รสชาติของผลไม้ที่หลากหลายอย่างแน่นอนแถมซันควิกนะครับเวลาที่เรารับประทานเนี่ยเราก็ยังได้วิตามินซีด้วยครับเอาละครับเดี๋ยวพลจะใช้ชามผสมอีกใบหนึ่งนะครับตวงส่วนประกอบของเหลวทั้งหมดครับตวงซันควิกก่อนเลยนะครับเราใช้ทั้งหมด60 กรัมครับเจือจางด้วยน้ำสะอาดใส่กลิ่นวานิลานะครับไข่ไก่1ฟองเนยละลายครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีครับแล้วเราก็เอาส่วนผสมของเหลวเนี่ยนะครับใส่ลงไปในส่วนผสมของแห้งครับเราจะไม่ตีส่วนผสมมากนะครับแค่คนให้พอเข้ากันก็ใช้ได้แล้วครับ เราจะใส่ผลไม้อบแห้งด้วยนะครับสำหรับผลไม้เนี่ยเพื่อนๆเลือกตามใจชอบได้เลยครับวันนี้ผมใส่เป็นสับปะรดกับมะละกอครับนอกจากผลไม้แห้งนะครับถั่วครับผมอันนี้เป็นวอลนัทที่อบแล้วนะครับเขาให้กระจายทั่วๆเดี๋ยวเราจะชั่งน้ำหนักนะครับว่าส่วนประกอบของเราเนี่ยมีเท่าไหร่หารด้วย12นะครับถ้วยหนึ่งนะครับน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ80 กรัมครับแล้วก็ใส่ลงในพิมพ์ให้เท่าๆกันครับหลังจากนั้นเราก็จะนำสตูเซลนะครับที่เราแช่ไว้ในตู้เย็นเนี่ยครับออกมาครับแบ่งเป็น12ส่วนเท่าๆกันโรยหน้า ตามด้วยผลไม้แห้งกับถั่วที่เราแยกไว้อีกส่วนหนึ่งครับเตาอบของเราเรียบร้อยแล้วครับเราจะอบมัฟฟินสูตรนี้นะครับ190 องศาโปรแกรมไฟล่างไฟบนอบทั้งสิ้น 18 นาทีครับมัฟฟินตอนนี้ยังร้อนอยู่นะครับเราจะทานอุ่นก็ได้บางคนก็จะชอบเข้าไมโครเวฟเตาติ้งเล็กน้อยนะครับหรือทานที่อุณหภูมิห้องก็ได้ถ้าเราทานภายใน 1-2 วันพลแนะนำครับว่าไม่ต้องแช่เย็นแต่ถ้าเกิดอยากเก็บนานกว่านั้นนะครับใส่ในกล่องที่แบบมีฝาปิดสุญญากาศอะไรอย่างเงี้ยครับเก็บได้ถึง 1 สัปดาห์สบายๆเลยครับเสร็จเรียบร้อยครับต้องบอกว่าเป็นมัฟฟินสูตรง่ายๆที่เพื่อนๆนะครับสามารถประยุกต์สามารถลองดัดแปลงเองได้นะครับแล้วลองดูนะฮะเสน่ห์ของมัฟฟินเนี่ยครับเราต้องอบให้สุกกำลังพอดีเนื้อเขาจะไม่เนียนเหมือนเค้กนะครับเขายังจะมีความร่วนๆซุยๆนะครับรับประทานกับกาแฟช่วงเช้าเนี่ย เป็นมื้ออาหารเช้าง่ายๆเลยครับแถมได้ประโยชน์ด้วยครับลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ